ค่ะพี่ nungnu baicha นะคะจาก nungnu baicha เพจเห็นที่อยู่ตรงหน้าพี่แล้วใช่ไหมใช่ค่ะวันนี้พี่มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องสิวแล้วก็ยา Benzac ในการรักษาสิวมาให้นั่นเองนะคะน้องๆหลายๆคนที่ติดตามพี่อยู่เสมอเนี่ยจะทราบว่าพี่จะเป็นคนชอบใช้ตัวนี้คือ Benzac นะคะ Benzac เนี่ยชื่อสามัญทางยาก็คือ benzoyl peroxide นะคะซึ่งพี่แนะนำเสมอให้ใช้ที่ 2.5% Benzac เป็นชื่อทางการค้าของเขานั่นเองค่ะซึ่ง Benzac เนี่ยตัวนี้มันเป็นของประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็นำเข้ามาในเมืองไทยนั่นเองซึ่งเป็นตัวที่พี่ค่อนข้างชื่นชอบมากแต่ว่าน้องหลายๆคนออกมาบ่นเนี่ยพี่ว่ามันหาซื้อยากมากหนึ่งละแล้วสองเนี่ยบางคนแบบบ่นพี่คะมันหาซื้อยากกว่า iPhone 5 ตอน iPhone 5 ออกมาอีกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะตัว 2.5 นี่หาซื้อยากมากๆเพราะมีช่วงหนึ่งขาดตลาดอย่างรุนแรงมากๆเลยนะคะทีนี้ พี่ก็เลยตัวนี้จะมาแนะนำตัวยาซึ่ง สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะในราคาที่สบายกระเป๋าแล้วก็สบายงบขึ้นนั่นเองค่ะคือมีน้องหมอ ได้ส่งหมอผิวหนังนี่แหละค่ะน้องหมอสกินไว้น้องหมอสกินเนี่ยแหละค่ะได้ส่งมาให้พี่2ตัวนะคะคือ Acne Derm ซึ่ง Acne Derm เนี่ยถ้าน้องสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะเขียนว่า benzoyl peroxide เหมือนกันนะคะคือมันเป็นตัวยาตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวยาที่ผลิตที่ แล้วก็คิดค้นนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าตัวนี้เป็นของคนไทยโรงงานคนไทยนั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะมี 2.5 กับ 5% เหมือนกันวิธีการใช้ใช้เหมือนกันเลยค่ะสามารถใช้รักษาสิวได้เหมือนกันแล้วก็ ทาตอนที่หน้าเราเนี่ยล้างเครื่องสำอางออกหมดแล้วจะล้างด้วยน้ำเปล่าก็ได้สบู่ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะแต่ต้องล้างไขมันแล้วก็สิ่งต่างๆที่อุดตันจากหน้าออกให้หมดก่อนแล้วก็ทาทิ้งไว้เริ่มต้นที่2นาทีจนถึง30นาทีนั่นเองนะคะ ทีนี้พี่จะมาให้ดูความแตกต่าง คือ ตัว benzoyl peroxide ตัวนี้ของเนี่ยเนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าของ Acne Derm เนี่ย เนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้ คือเนื้อมันจะใสกว่ากันเห็นไหมคะตัวนี้คือ Benzac ตัวนี้คือเป็น Acne Derm คือถ้าถามพี่นะถ้าเกิดว่าการออกฤทธิ์ที่ดีนะก็น่าจะต้องยกให้ Benzac แต่ว่าถามว่า Acne Derm ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันการอดผลก็อาจจะแบบว่าเวลาอาจจะช้ากว่านิดนึงหรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆหรือว่าอยากประหยัดงบมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจซึ่งเขาทำมาเนี่ยก็มีทั้งแบบ 2.5 กับ 5% เหมือนกันนะคะซึ่ง Acne Derm เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วๆไปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวยาที่ พี่เข้าใจว่าผลิตที่เมืองไทยนะแล้วก็ ใช่มันผลิตจาก Bangkok Lab นะคะแล้วก็ผลิตที่เมืองไทยเป็นตัวยาของคนไทยเพียงแต่ตัวนี้มันเป็นของฝรั่งเศสเห็นไหมคำว่า ฟรานตัวนี้ฝรั่งเศสก็ถ้าหาได้ก็ใช้ Benzac ถ้าหาไม่ได้ Acne Derm ก็ทดแทนได้นะคะในราคาสบายกระเป๋ากว่ากันวิธีการใช้ใช้เหมือนกันเลยค่ะทั้งสองอย่าง นะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบายวันนี้ก็มาทักทายกัน วันอาทิตย์ ก็ ทำคลิปเรื่องสาระการใส่คอนแทคเลนส์ไปหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะและจะถูกใจมากๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยน้องหมอที่เป็นเพื่อนพี่น้องพี่หลายๆคนเป็นแบบเยอะมากแล้วตัวน้องชายพี่เองก็เป็นหมอตาเหมือนกันแล้วก็แบบประมาณว่าพี่กวางคะคือแบบมีเด็กมานอนโรงพยาบาลกันเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ย มัธยมก็มีมหาลัยก็มีมานอนกันแบบ3 เดือน2 เดือนเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็แบบว่าใส่คอนแทคมาติดเชื้อแล้วก็แบบพี่มีคุณน้องติดตามเยอะพี่พูดแล้วมีคนฟังเพราะหนูอยากออกมาให้พี่พูดให้หน่อยพี่ก็เลยตัดสินใจมาพูดแต่ว่าคลิปนี้ก็นานมากพอสมควรแล้วนะแต่ตอนนั้นก็พี่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากขนาดนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้มีคนสนใจฟังทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็มีคนรู้จักมาระดับหนึ่งแล้วเนาะก็อยากจะขอร้องไม่ว่าจะเป็น connection ของพี่แบบว่าพันธมิตรอะทุกๆคนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะเพราะว่ามันจะได้ลดอาการตาบอดของเด็กวัยรุ่นที่เข้ามานอนโรงพยาบาลกันเยอะมากๆเลยช่วงนี้นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่อย่าลืมนะคะพี่แจกครีมกันแดดเคนเนซีด5รางวัลนะคะกันแดดมั่นใจไม่เป็นสิวหน้าเพจเข้าไปเล่นกันนะคะบ๊ายบาย